สวัสดีค่ะ พบกับหงแล้วก็ความรู้เรื่องฝ้านะคะ หัวข้อวันนี้คือทำไมหาหมอแล้วฝ้าก็ไม่หายนะคะ คือวันนี้มีเคสหนึ่งที่เข้ามาปรึกษาปัญหาฝ้านะคะ เป็นเคสที่ผ่านการรักษาฝ้าโดยไปหาคุณหมอมา แล้วก็บอกว่า สิ่งที่เขาได้นะคะก็คือ ผิวบางลง เวลาที่เขาใช้ครีมอะไรก็กลายเป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ฝ้าก็ไม่หาย ทีนี้เขาก็เลยถามว่าแบบทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าหลายๆ ครั้งเวลาที่เราไปหาหมอ เราคิดว่าเราจะปลอดภัยจากสารเคมี เพราะว่าหนึ่งคือเรากลัวครีมตามอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเพราะมันอาจจะมีสารเคมีที่อันตราย เราก็เลยไปเลือกพึ่งหมอคนที่เราคิดว่าน่าจะปลอดภัย แต่เอาจริงๆแล้วนะคะ ในทางการแพทย์นะ ถ้าคุณไปหาหมอคุณไม่ได้ปลอดภัยจากสารเคมีนะคะ เพราะว่าสเตียรอยด์ไฮโดรควิโนนเป็นสิ่งที่ทางการแพทย์เขาให้ใช้ได้นะคะ แต่ว่าใช้ในปริมาณที่ควบคุมในปริมาณที่แบบจำกัดอยู่ในวินิจฉัยของคุณหมอนะคะ เพราะฉะนั้น มันจึงทำให้เวลาที่เราไปหาหมอเพื่อรักษาฝ้าก็ไม่พ้นกับการเจอสารเคมี ส่วนเอฟเฟกต์ผิวหน้าของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าผิวแต่ละคนมันจะมีความ เรียกว่าแข็งแรงแตกต่างกัน การที่จะรับเคมีได้มันก็แตกต่างกันนะคะ ก็คงพูดโดยรวมๆแล้วกันนะคะ ว่าสิ่งที่คุณอาจจะเจอเนาะเมื่อคุณใช้ครีมหมอไปนานๆนะคะ นั่นก็คือเรื่องของผิวบางลง ผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็เรื่องของ ถ้าหยุดนะคะ อาจจะเกิดเป็นอาการช็อกสารขึ้นมา ก็คือแบบหยุดใช้ไปแล้วหน้าก็แบบเกิดเป็นฝ้าดำหนักขึ้น นั่นคือลักษณะของผิวที่ ผ่านครีมหมอมานานๆ เจอเคมีมาเยอะๆนะคะ ทีนี้การรักษาฝ้านะคะ ถ้าเป็นการรักษาฝ้าที่เรียกว่าถูกวิธีแล้วจะทำให้ฝ้าหายได้เนี่ย มันจะต้องมีในเรื่องของ2อย่าง อย่างแรกเลยคือคุณต้องเน้นเรื่องของความชุ่มชื้นเลยค่ะเน้นเรื่องของความชุ่มชื้น เพราะฝ้าเขาไม่ชอบผิวที่ชุ่มชื้น เขาไม่ชอบน้ำ คุณจะต้องทำให้ผิวคุณชุ่มชื้นก่อน แต่สังเกตไหมเวลาที่เราไปหาหมออะ หลายๆครั้งเราจะเจอว่าผิวเราแห้งลงนะคะ เพราะว่าครีมหมอเนี่ยเขาเน้นเรื่องของสารเคมี มันก็จะมีผลที่จะทำให้ผิวเราแห้งลง ผิวเราบางลงเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือมันผิดไงเนาะแล้วอันที่2นะคะก็คือครีมที่เขาจะมาใช้รักษาฝ้า คุณจะต้องลงไปให้ลึกจนถึงจุดกำเนิดฝ้านะคะ จุดกำเนิดฝ้าเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่ผิวชั้นบนตรงนี้นะ เขาอยู่ในผิวกำพร้าชั้นลึกค่ะ เป็นผิวกำพร้าชั้นในสุด เพราะฉะนั้นครีมต้องลงไปให้ถึงตรงนั้น ถ้าครีมลงไปไม่ถึงตรงนั้น ก็เหมือนเดิมค่ะ มันจะกลับเข้าในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวอย่างเดียว เพราะผลัดเซลล์ผิวอย่างเดียวก็กลับไปเรื่องของแบบผิวบางลง ผิวบางลง ความชุ่มชื้นหายไป พอความชุ่มชื้นหายไป เซรามายใต้ผิวคุณหายไป สิ่งที่คุณจะได้ก็คือแบบเป็นผิวบาง เป็นผิวแพ้ง่าย ใช้อะไรก็ระคายเคืองไปหมดนะคะ แล้วสุดท้ายพอผิวอ่อนแอแบบนี้ เจอปัจจัยกระตุ้นนิดหน่อย แสงแดดนิดหน่อย แสงไฟนิดหน่อย หน้าคุณก็จะแบบเป็นฝ้ากลับขึ้นมาเยอะ เรียกว่าฝ้าไม่หายนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่หงรักษานะ เวลารักษากับลาชูเล่เราจะมีครบหมดเลยนะคะ ในกระบวนการแล้วเริ่มแรกเลย ตั้งแต่แรกถ้าใครมา รับการรักษากับลาชูเล่มาปรึกษากับหงเนี่ย ขั้นตอนแรกหงจะไม่ได้ให้คุณลงครีมรักษาฝ้าเลยด้วยซ้ำนะคะหงจะเน้นในเรื่องของการดีท็อกซ์ผิวการปรับผิวก่อนเพราะว่าคนเป็นฝ้าค่ะคือส่วนใหญ่นะคะที่เจอจะแบบเป็นลักษณะที่แบบว่าอะไรที่เขาว่าดีลองมาหมดไงก็จะเปลี่ยนครีมมาเยอะๆๆมากนะคะแล้วก็พอไม่เห็นผลก็เปลี่ยนไม่เห็นผลก็เปลี่ยนนะคะ ซึ่งลักษณะนี้แหละมันทำให้เกิดเป็นเคมีตกค้างอยู่บนผิวเราการที่เราจะทำให้แบบฝ้าเราหายอะค่ะเราจะต้องเคลียร์พวกนี้ออกก่อนนะทำให้แบบรูขุมขนเราสะอาดเอาเคมีพวกนี้ออกให้หมดมันจะทำให้แบบการสารสกัดต่างๆเข้าไปบำรุงแล้วเห็นผลได้อย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นขั้นแรกต้องดีท็อกซ์ผิวให้สะอาดก่อนแล้วการดีท็อกซ์คือจะบอกว่าถ้าเราดีท็อกซ์ผิวคือถ้าผิวเราไม่สะอาดใช่ไหมคะบางทีมันเกิดเป็นเรื่องของเซลล์กำพร้าสะสมที่สะสมอยู่บนผิวหน้าเราแล้วมันก็คือเกิดเป็นฝ้าขึ้นมาได้ด้วยอีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นขั้นแรกเน้นความสะอาดขั้นที่2นะคะเน้นเรื่องของการเติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวเราแข็งแรงชุ่มชื้นขึ้นมาค่ะ คือหัวใจสำคัญเลยนะคะไม่ว่าเราจะรักษาอะไรก็ตามนะคะคุณต้องทำให้ผิวคุณขึ้นมาแข็งแรงก่อนพอผิวคุณแข็งแรงเวลาที่คุณจะรักษานะจะใส่สารบำรุงใส่สารอาหารต่างๆมันจะดูดซึมได้เร็วมันเหมือนกับร่างกายเราอะค่ะคือร่างกายเราถ้าเราแข็งแรงมันก็จะดูดซึมสารอาหารได้ดีกว่าคนป่วยถูกไหมผิวหน้าเหมือนกันเพราะฉะนั้น step แรกนะคะที่จะมารักษากับลาชูเล่คงจะเน้นเรื่องของการทำให้ผิวคุณแข็งแรงก่อนนี่ ทำอย่างเงี้ยอยู่14วันนะคะบวกกับทากันแดดด้วยนะคะควบคู่กันเพราะว่า กันแดดเป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งเลยนะที่เป็นหัวใจสำคัญที่จะบอกว่าฝ้าคุณจะหายเร็วหรือช้านะคะเพราะว่า 80% ของสาเหตุเกิดฝ้านะคะก็คือแสงแดดแสงไฟคือบางคนบอกว่าฉันเป็นฝ้าฮอร์โมนมาแต่จะบอกว่าร้อยทั้งร้อยไม่เคยมีฝ้าฮอร์โมนอยู่บนหน้าแค่อย่างเดียวหรอกมันจะมีเรื่องของฝ้าแดดผสมเข้ามาด้วยนะคะซึ่งทีนี้แสงแดดเป็นอีกตัวการหนึ่งทำให้ฝ้าบนหน้าคุณเข้มขึ้นต่อให้คุณเป็นฝ้าฮอร์โมนมาก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องป้องกันผิวหน้าด้วยแสงแดดแล้ววันนี้ในช่วงปรับผิวเรากำลังสร้างผิวคุณให้มันแข็งแรงขึ้นมาคุณต้องไปปิดประตูที่จะทำให้มันอ่อนแอด้วยนั่นคือการทากันแดดนะคะกันแดดก็คือจะช่วยเรื่องของการนอกจากป้องกันพวกแสงแดดแสงไฟความร้อนแล้วเนี่ยเขายังช่วยลดการดึงน้ำออกจากผิวลดการสูญเสียน้ำใต้ผิวเมื่อความชุ่มชื้นยังอยู่ความแข็งแรงของผิวก็ยังอยู่ชะละไมใต้ผิวเราก็ยังอยู่นั้นผิวเราก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะนี่คือช่วงของการปรับผิว14วันก่อนที่เราจะไปลงตัวรักษาฝ้าที่เป็นครีมสเต็มเซลล์ตัวนั้นครีมสเต็มเซลล์ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นตัวนี้จะเป็นตัวรักษาฝ้าโดยตรงเพราะว่าหลายๆคนจะถามหงเวลาหงให้เป็นเซตไปเลยหงจะแนะนำเป็นเซตเนาะทุกครั้งเวลาที่ให้คำปรึกษาในการรักษาฝ้าส่วนใหญ่หงจะแนะนำเป็นเซตนะคะแล้วคนจะถามว่าตัวไหนกันแน่ที่เป็นตัวรักษาฝ้าก็บอกเลยว่าตัวนี้นะคะตัวนี้คือตัวที่รักษาฝ้าโดยตรงคือตัวนี้เขาเป็นครีมบำรุงนะไม่ใช่ครีมลอกหน้าไม่ใช่ครีมสลายฝ้าไม่ใช่อะไรเลยเขาเป็นครีมบำรุงแต่เป็นครีมบำรุงที่เข้าไปทำงานกับเม็ดสีใต้ผิวหนังคุณค่ะมันจะทำให้แบบ1 ยับยั้งการสร้างเม็ดสียับยั้งการขนส่งเม็ดสีผิดปกติ แล้วก็ช่วยให้แบบผิวข้างล่างค่ะ สร้างผิวใหม่ขึ้นมาเลย นั่นคือวิธีการรักษาฝ้าที่ดีที่สุดนะ คือเอาผิวใหม่มาแทนที่ผิวฝ้าเดิมเลย แล้วผิวฝ้าเดิมก็ค่อยๆผลัดออกนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีผิวหน้าที่แข็งแรงเนาะตัวนี้คือตัวที่ช่วยรักษาฝ้าโดยตรง เพราะฉะนั้นในนี้มีสารอาหารมากถึง 55 ชนิดนะคะ หงถึงแนะนำให้ทุกคนปรับผิวก่อน ทำให้ผิวแข็งแรงก่อน เพราะถ้าวันนี้ผิวไม่แข็งแรง หน้าเรามันจะรับสารอาหารในครีมตัวนี้มากถึง 55 ชนิดไม่ได้นะคะ แล้วใช้ครีมไปมันก็จะเห็นผลช้าเนาะ เพราะจะชอบมีคนถามผมว่าเจ้าเซรั่มแอสตาเซรั่มสีเขียวตัวเนี้ยที่เป็นตัวปรับผิวเนี่ย จำเป็นไหมต้องใช้ไหมนะคะ เอาจริงๆนะ คืออยากให้ใช้ทุกคนนะคะ เพราะตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ผิวหน้าคุณแข็งแรง เป็นตัวที่เติมน้ำให้ผิวนะคะ ต่อให้หลายๆคนนะคะที่ใช้ counter brand มา หงยังพบเจอว่าแม้วันนี้ใช้ counter brand มาตลอดดูแลหน้าตัวเองดีมาตลอด แต่หน้ายังมีความแห้งอยู่นะ ยังไม่มีความชุ่มชื้น ตัวนี้แหละเป็นตัวที่จะตอบโจทย์ที่จะช่วยให้ผิวหน้าคุณชุ่มชื้น พอผิวชุ่มชื้นที่หงบอก ผิวชุ่มชื้นฝ้าไม่ชอบ ผิวชุ่มชื้น ผิวเราจะสร้าง ceramide ใต้ผิวขึ้นมาได้เอง นั่นคือผิวที่แข็งแรงนะคะ ใช้อะไรไปมันก็เรียกว่าไม่เกิดอาการแพ้ง่ายๆนะ ตัวนี้จึงจำเป็นนะคะในการปรับผิวเนาะ ทีนี้ถามว่าถ้าอยากจะละ step ไหน step หนึ่งได้ไหมนะคะ ต้องมาคุยเป็นเคส by เคส ต้องเอาผิวหน้ามาให้หงดูนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่หงไม่แนะนำนะคะ คือถ้าคุณแบบไหวจัดได้ก็แนะนำให้จัดไปทั้งหมด เพราะว่าการที่ใช้ตาม step ที่หงแนะนำอ่ะ ผิวหน้าคุณอ่ะ มันจะทำให้มันฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว แล้วเห็นผลอย่างรวดเร็วนะคะ แม้ว่าคุณเป็นฝ้ามานานแค่ไหน 10 ปีมาแล้วก็ตามเป็นฝ้าหนาแค่ไหน ใช้ตาม step ที่แนะนำรับรองเห็นผลอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะว่าอันนี้หงมีลูกค้าที่หงดูแลอยู่เองนะคะ ซึ่ง มีคนนึงเขาเป็นฝ้าหนาเป็น10 ปีเลยอะแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่คิดว่าหน้าเขาอะจะแบบหายฝ้าได้แล้วชาตินี้นะคะ แต่เขาใช้แค่ Bright Box Set นะแล้วก็คือเขาบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้รีบที่จะหายเร็ว ขอแค่แบบให้หน้าเขาดีขึ้นบ้างก็พอนะคะ แล้วเขาใช้ตาม step ที่ผมแนะนำเป๊ะเลย ใช้แค่ Bright Box Set นะคะ หน้าเขาก็หายฝ้าแบบเริ่ม2ชุดผิวหน้าเริ่มเห็นพื้นที่สีขาวฝ้าเริ่มจางลงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงได้บอกว่าเวลาที่เข้ามาปรึกษาฝ้าค่ะ ให้ใช้ตาม step ที่แนะนำแล้วจะเห็นผลเร็ว แต่ว่าถ้าแบบอยากจะละ step ก็ต้องถามกลับไปก่อนว่าอ่ะวันนี้จะทำใจได้ไหมว่าถ้าผิวหน้าเราจะหายฝ้าช้าลง ผิวหน้าเราจะแบบ แข็งแรงช้าลง คือถ้ารอไหว <laughs> รอได้นะคะ ก็ลองดูค่ะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่หงเจอนะ ผู้หญิงเรามักจะไม่ค่อยอยากจะรอเนาะความสวยเป็นอะไรที่มักจะรอไม่ได้นะคะ เนี่ยแหละที่หงมักจะเจอเนาะอันนี้เป็นลูกของเองนะคะ ออกกล้องก็เลยอยากมาออกด้วยนะคะอ่ะทีนี้แนะนำอีกตัวหนึ่งเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าหลายๆคนอยากจะเห็นผลเร็วขึ้นก็คือตัวนี้ค่ะ G Booster Mask ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะบอกว่า พี่ต้องการแก้ไขปัญหาฝ้านะคะน้อง ตัวนี้มันจะช่วยอะไรพี่คะมาสก์มันเป็นแค่ชุ่มชื้นหรือเปล่า
เอาออกได้ไหมครับ
โอเคครับมาสก์มันเป็นแค่เรื่องของความชุ่มชื้นหรือเปล่านะคะ ซึ่งผมจะบอกเลยว่ามาสก์ตัวนี้เนี่ย ลูกอย่าบังกล้องครับ เดี๋ยวมาแกะให้ มาสก์ตัวนี้นะคะเป็นมาสก์ที่ออกแบบมาเพื่อจะช่วยเรื่องของการฟื้นฟูผิวโดยตรง และช่วยเรื่องของฝ้ากระฝังลึกโดยตรงเลยนะคะ
ห้ากับ ครับ ครับ
โอเคลูกแป๊บหนึ่งนะมาแกะให้เราไปกินก่อนครับ
ครับ ครับ
ขอโทษด้วยนะคะ อาจจะชุลมุนนิดหน่อย มาสก์ตัวนี้นะคะ1เขาเป็น Pico เขาจึงลงไปถึงผิวชั้นลึกได้ มันจึงทำให้ผิวคุณแข็งแรงอย่างรวดเร็ว แล้วสารสกัดในนี้นะคะ คือเน้นในเรื่องของการตอบโจทย์เรื่องฝ้ากระฝังลึกเลยโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่า สิ่งที่ทำคือมันมีสารสกัดใหม่ๆที่เขาเรียกว่า EPS ไว้ค่ะ ตัวนี้มันต้องอยู่ในรูปเซรั่มนะ มันจะทำให้มันลงถึงผิวเราได้เร็ว และมันจะตอบโจทย์เรื่องของการรักษาฝ้ากระได้เร็วนะคะ เป็นตัวที่ทำให้ฝ้ากระฝังลึกคุณหายเร็ว ถ้าหน้าติดสารมาผิวก็จะแข็งแรงเร็ว 1 กล่องเทียบเท่ากับการทาครีม 1 เดือนนะคะ แล้วก็ มาสครั้งแรกคุณรู้สึกเลยว่าหน้าคุณกระจ่างใสขึ้นแล้วได้เรื่องของการยกกระชับด้วย ได้เรื่องของถ้าเป็นสิวนะ สิวก็ยุบเร็ว เพราะเขามีเรื่องของการแก้การอักเสบ มีสารที่ช่วยลดการอักเสบด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากหายฝ้าเร็วๆนะ อยากหายฝ้าเร็วขึ้น จริงๆชุด Bright Box Set เนี่ยที่หงแนะนำ4ชิ้นนะคะ มันเห็นผลอยู่แล้วภายใน 30 วันนะคะ แต่ถ้าอยากให้มันเร็วขึ้นไปอีก หงก็แนะนำตัวนี้เข้าไปเพิ่มนะคะ แล้วก็ ถ้ามาสก์ต่อเนื่องได้ 21 วันเลยอ่ะก็จะยิ่งดีนะคะ เพราะว่า 21 วันต่อเนื่องเขาจะช่วยลดอายุการผลัดเซลล์ผิวเราลงได้อีก ผิวเราจะผลัดเซลล์ได้เร็วขึ้น การหายฝ้าอย่างหนึ่งนะคะ คือหายเร็วหรือช้าอยู่ที่การผลัดเซลล์ผิวด้วยนะคะ ถ้าเราผลัดเซลล์ได้เร็ว ผลัดเซลล์ได้ดี ผิวหน้าเราก็จะหายฝ้าได้เร็วขึ้น แต่ทั้งนี้การผลัดเซลล์ต้องเป็นธรรมชาตินะ อย่าไปเร่งผลัดเซลล์แบบครีมทั่วไปที่เขาเน้นผลัดเซลล์ผลัดเซลล์ผลัดเซลล์ไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีการสร้างแบบนั้นผิวคุณก็จะบางลงบางลงถูกไหมอย่างนั้นก็ไม่โอเคนะคะ แต่ว่า ของ Lachule เราคิดมาแล้วทุก step นะคะว่าการหายฝ้าที่ดีขึ้น ผิวคุณจะต้องแข็งแรงควบคู่ไปด้วย สุดท้ายฝ้าจะต้องไม่กลับมาอีกนะคะ นี่คือการรักษาแบบลาชูเล่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะปรึกษาปัญหาผิวหน้านะคะ ก็ทัก inbox เข้ามาพูดคุยกันค่ะ ของยินดีให้คำปรึกษานะคะ ไว้พบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเข้ามาในกล้องเลยบ๊ายบา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ย